นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โยธัมมังปัสสติโส มังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต โยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นเราตถาคตชื่อว่าเห็นธรรม โยธัมมังปัสสติโสปฏิจจสมุปบาทังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท โยปฏิจจสมุปบาทังปัสสติโสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ชื่อว่าเห็นธรรม อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป วันนี้ก็ ขอเจริญพรกับอุบาสกอุบาสิกา และหมู่สาวก ที่ได้เข้ามาฟัง สาธยายธรรมพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ <coughs> ครั้งที่แล้วจบไปที่หมวด 7นะคุณโยมหมวด 7 วันนี้ก็จะมาต่อที่ หมวด 8 ข้อที่ 8 ลักษณะของฆราวาสชั้นเลิศ พระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐ เล่มที่ 24 หน้าที่ 194 ข้อที่ 91 พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยก็เล่มที่ 24 ข้อที่ 91 คหบดี ในบรรดากามโยคี เหล่านั้นกามโยคีผู้ใดแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เคร่งครัด ด้วย ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์ด้วยธรรม โดยไม่เคร่งครัดแล้วทำตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำด้วยการแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วยคหบดี กามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะสี่ประการคือ 1. ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่ง ในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เคร่งครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สอง ในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ควรสรรเสริญ ฐานะที่สาม ในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะ ที่สี่ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภค โภคทรัพย์เหล่านั้นคหบดี กามโยคีผู้นี้ควรสรรเสริญในฐานะสี่เหล่านี้ คหบดีกาม โภคี จำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าสูงสุด ชั้นบรม กว่ากามโยคีทั้งหลาย เปรียบเหมือน นมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจาก นมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏ กว่าเลิศกว่า บรรดารสอันเกิดจากโค ทั้งหลายเหล่านั้น ข้อนี้ ฉันใดกามโยคีจำพวกนี้มีปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโยคีทั้งหลายเหล่านั้น ฉันนั้นแล การดำรง หลักการการดำรงชีพ เพื่อประโยชน์สุขในวันนี้ หมวดที่ 9 บาลีสยามรัฐ เล่มที่ 23 ข้อที่ 289 หน้าที่ 289 ถึง293พระสูตรนี้จะยาวนะคุณโยมศึกษาได้ ข้อที่144พระไตรปิฎก ฉบับหลวงภาษาไทย ข้อที่21หน้าเล่มที่23ข้อที่144เป็นพระสูตร เต็มพระสูตรเลยนะคุณโยมให้เข้าไปอ่านในพระไตรปิฎกนะ พระยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่คนบุตรในปัจจุบัน สี่ประการ อย่างไรเล่าสี่ประการคือ 1. ความขยันในอาชีพ 2. การรักษาทรัพย์ 3. ความมีมิตรดี 4. การดำรงชีวิตสม่ำเสมอ ความขยันในอาชีพ พยัคฆปัชชะ ความขยันในอาชีพเป็นอย่างไรเล่า พระ คปัชชะ พยัคฆปัชชะ กนบุตรในกรณีนี้สำเร็จจาก การเป็นอยู่ด้วยการลุกขึ้นกระทำการงานคือ ด้วยกสิกรรมหรือ วานิชกรรม โครัคกรรม อาชีพผู้ถืออาวุธ อาชีพ ราชบุรุษ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ในอาชีพนั้นๆ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่เกียจคร้าน ประกอบด้วยการสอดส่องในอุบายนั้นๆสามารถกระทำสามารถจัดการให้สามารถจัดให้กระทำพยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่าความขยันในอาชีพ การรักษาทรัพย์ พยัคฆปัชชะการรักษาทรัพย์ เป็นอย่างไรเล่า พระคยปัชชะ กนบุตรในกรณีนี้โภคทรัพย์อันบุคคลอันกนบุตรหาได้มาด้วยความเพียร เป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วย กำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อเป็นโภคทรัพย์ ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เขารักษาคุ้มครองอย่างเต็มที่ ด้วยหวังว่า อย่างไรเสียพระราชาจะไม่ริบทรัพย์ของเราไป โจรจะไม่ปล้นเอาไป ไฟจะไม่ไหม้ น้ำจะไม่พัดพาไป ทายาทอันไม่รักใคร่เราจะไม่ยื้อแย่งเอาไปดังนี้ ภคยปัชชะนี้เรียกว่าการรักษาทรัพย์ ความมีมิตร ดีภคยปัชชะความมีมิตรดีเป็นอย่างไรภคยปัชชะ พยัคฆปัชชะกลบุตรในกรณีนี้ อยู่อาศัย ในบ้านหรือนิคม ถ้ามีบุคคลใดๆในบ้านหรือนิคมนั้น เป็นคหบดีหรือกลบุตร คหบดีก็ดีเป็นคนหนุ่มที่เจริญด้วยศีลหรือเป็นคนแก่ผู้เจริญด้วยศีลก็ดี ล้วนแต่ ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีลถึงพร้อมด้วยการจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่แล้วไซ กลบุตรนั้น ก็ดำรงตนร่วมพูดจาร่วม สากัจฉาร่วม กับชนเหล่านั้น เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศรัทธา โดย อนุรูป แก่บุคคล ผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศีล โดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เขาติดตามศรัทธาศึกษา ความถึงพร้อมด้วยจาคะโดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยปัญญา โดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา อยู่ในที่นั้นๆพระยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่าความมีมิตรดี การดำรงชีวิตสม่ำเสมอ พระยัคฆปัชชะการดำรงชีวิตสม่ำเสมออย่างไรเล่า พระยัคฆปัชชะกลบุตรในกรณีนี้รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนักโดยมีหลักว่า รายได้ของเรา จะไม่ท่วมรายจ่าย รายจ่ายของเราจะไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ พระยัคฆปัชชะเปรียบเหมือนคน ถือตาชั่งหรือ ลูกมือของเขา ยกตาชั่งขึ้นแล้วก็รู้ว่ายังขาดอยู่เท่าไร หรือเกินไปเท่าไร ดังนี้ฉันใดกลบุตรนี้ก็ฉันนั้น เขารู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่สม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนักไม่ฝืดเคืองนักโดยมีหลักว่ารายได้ของเราจะไม่ท่วมรายจ่ายรายจ่ายของเราจะไม่ท่วมรายรับ โดยอาการอย่างนี้ดังนี้ พยัคฆปัชชะถ้ากลบุตรนี้เป็นผู้มีรายได้น้อยแต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือยแล้วไซ ก็จะ มีผู้กล่าวว่ากลบุตรนี้ใช้จ่ายโภคทรัพย์ เหมือนคนกินผลมะเดื่อฉันใดก็ฉันนั้น พยัคฆปัชชะ แต่ถ้ากลบุตรเป็นผู้มีรายได้มหาศาล แต่สำเร็จการเป็นอยู่ อย่างแล้งแค้นแล้วไซ ก็จะมีผู้กล่าวว่ากลบุตรนี้จะตายอดตายอยาก อย่างคนอนาถา พยัคฆปัชชะเมื่อใดกลบุตรนี้ รู้จักความได้มาของโภคทรัพย์รู้จักความเสื่อมไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฝืดเคือง โดยมีหลักว่ารายได้ของเราจะท่วมรายจ่ายรายจ่ายของเราจะไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ พยัคฆปัชชะนี้เราเรียกว่าการดำรงชีวิต ที่สม่ำเสมอ พยัคฆปัชชะธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นธรรม เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ของกลบุตรในทิฏฐธรรมนี้แล หมวดที่10การดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในวันหน้า พระไตรปิฎก บาลีสยามรัฐ เล่มที่23หน้า289 ข้อที่ 144 คือต่อจากหมวดที่ 9 นะคุณโยมต่อจากหมวดที่ 9 คือพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยก็ข้อเดียวกัน 23 หน้าที่ 144 หลักการดำรงชีพเพื่อประโยชน์ สุขในวันหน้า พยัคฆปัชชะธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกลบุตรในเบื้องหน้า สี่ประการอย่างไรเล่าสี่ประการคือ ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ความถึงพร้อมด้วยศีลความถึงพร้อมด้วยการจาคะ บริจาคความถึงพร้อมด้วยปัญญา พยัคฆปัชชะความถึงพร้อมด้วยศรัทธาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้ สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูสอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกสั่งสอนสัตว์ดังนี้ พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่าความถึงพร้อมด้วยศรัทธา พยัคฆปัชชะความถึงพร้อมด้วยศีลเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะกลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน อทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากสุ มุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากสุราเมลัย จากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา พยัคฆปัชชะนี้เราเรียกว่าความถึงพร้อมด้วยศีล พยัคฆปัชชะความถึงพร้อมด้วยการบริจาค หรือจาคะเป็นอย่างไรเล่าพยัคฆปัชชะ กลบุตรในกรณีนี้มีใจปราศจากความตระหนี่ อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม เป็นปกติยินดีแล้วในการสละ ควรแก่การขอยินดีแล้วในการจำแนกทาน พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่าความถึงพร้อมด้วยการบริจาค พยัคฆปัชชะ ความถึงพร้อมด้วยปัญญาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะกลบุตรในกรณีนี้เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาเครื่องให้ถึงสัจจะแห่งความเกิดดับ เป็นเครื่องไปจากข้าศึก เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่า ความถึงพร้อมด้วยปัญญา พยัคฆปัชชะธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกลบุตรในเบื้องหน้า นั้นแล วันนี้ก็ขอจบไปที่ หมวด10ท่านโยมหมวด10ครั้งหน้าก็จะมาต่อที่หมวด11เหตุเสื่อมและเหตุเจริญแห่งทรัพย์ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับอุบาสกอุบาสิกาและหมู่สาวก ที่ได้เข้ามาฟังสาธยายธรรมพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ให้ได้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆตามอินทรีย์ของแต่ละท่านและสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ